สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ตุ๊กกะแมวพาแซ่บแบบบ้านๆนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือค่ะ วันนี้เป็นกับข้าวง่ายๆอร่อยๆเลยค่ะทุกคนค่ะก่อนที่จะทานแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือนะคะ พี่ตุ๊กก็จะพาทุกคนมาดู ขั้นตอนการทำแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือและก็วัตถุดิบในการทำวันนี้มีอะไรบ้างค่ะทุกคนแน่นอนค่ะพี่ตุ๊กก็เตรียมเครื่องไว้เหมือนทุกครั้งเลยค่ะทุกคนค่ะวัตถุดิบอันดับแรกที่เราใช้วันนี้ก็หมูค่ะเนื้อหมูนี่ใช้ตามชอบนะคะในส่วนของเนื้อหมูใช้ส่วนไหนก็ได้ค่ะทุกคนต่อมาก็จะเป็นมะเขือเปราะนะคะพี่ตุ๊กก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแช่น้ำเกลือไว้นะคะทุกคน ตามด้วยใบโหระพาค่ะเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพริกชี้ฟ้าก็หั่นไว้เรียบร้อยก็ตามชอบค่ะใบมะกรูดฉีกนะคะต่อมาก็จะเป็นมะเขือพวงค่ะมะเขือพวงก็ตามชอบเหมือนกันค่ะใครชอบทานก็ใส่เยอะๆได้ค่ะในส่วนของกะทินะคะพี่ตุ๊กใช้ กะทิสองกล่องนะคะกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะทุกคนก็ประมาณสามร้อยมิลลิลิตรค่ะ วันนี้เราได้กะทิกล่องเล็กมานะคะพริกแกงเผ็ดค่ะพริกแกงเผ็ดพี่ตุ๊กใช้อยู่สองช้อนโต๊ะค่ะใครชอบเผ็ดมากๆก็เพิ่มจำนวนพริกแกงได้ค่ะ ต่อไปเครื่องปรุงนะคะก็จะเป็นน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะพี่ตุ๊กใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหวานตามชอบค่ะทุกคน ตามด้วยผงปรุงรสหรือผงนัวค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะวันนี้พี่ตุ๊กจะใส่เกลือป่นด้วยนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะทุกอย่างพร้อมที่จะแกงแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลงมือแกงกันเลยค่ะในขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็ตั้งกระทะเลยค่ะทุกคนพี่ตุ๊กจะใส่กะทิเข้าไปก่อนค่ะ หนึ่งกล่องเลยค่ะ กะทินี่แช่เย็นอยู่นะคะเขาก็จะมี เป็นก้อนๆอยู่ค่ะพี่ตุ๊กก็จะคนให้กะทิละลายก่อนค่ะเราก็จะเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาพริกแกงเผ็ดค่ะ ลงมาผัด กับกะทิต่อค่ะเราก็จะผัดจนกว่าพริกแกงจะละลาย เข้ากับกะทิให้หมดนะคะทุกคน ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะตอนนี้ใช้ไฟอ่อนก่อนค่ะ พี่ตุ๊กแอบเติมกะทิเข้าไปด้วยนะคะอีกครึ่งกล่องค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วนะคะเราก็จะเอาเนื้อหมูค่ะลงมาผัดกับกะทิเลยค่ะ พี่ตุ๊กจะผัดไปเรื่อยๆให้เนื้อหมูสุกนะคะ เราก็จะเติมหางกะทิแล้วค่ะทุกคน เราจะใส่ในส่วนของหางกะทิประมาณสองถ้วยนะคะ เราก็จะคนให้พริกแกงที่อยู่ติดขอบกระทะเขา ละลายให้เข้ากับน้ำกะทินะคะเพื่อนๆเราก็จะตั้งไฟไว้ให้ น้ำแกงเดือดค่ะ หลังจากน้ำแกงเดือดแล้วพี่ตุ๊กก็จะปรุงเครื่องใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ เราตั้งไฟไว้สักครู่หนึ่งค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็จะนำมะเขือเปราะนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะนำมะเขือพวงนะคะมาใส่ลงไป ใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดฉีกใส่เยอะๆอร่อยค่ะ พี่ตุ๊กชอบทานใบมะกรูดฉีกนะคะเพื่อนๆ เราก็จะคนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกเหมือนเดิมค่ะ เราก็ตั้งไฟไว้สักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะเติมเกลือป่นลงไป นะคะเพื่อนๆเพราะชิมรสชาติดูแล้วเมื่อกี้นี้อ่อนเค็มนิดนึงค่ะ อันนี้แกงเผ็ดมะเขืออันนี้เราปรุงรสชาติตามชอบเลยนะคะใครชอบหวานก็ใส่หวานใครชอบเค็มก็ เติมเกลือหรือน้ำปลาลงไปได้ค่ะพี่ตุ๊กอ่อนเค็มก็เลยใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ค่ะแกงเผ็ดเราก็เริ่มเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ มะเขือวันนี้พี่ตุ๊กจะไม่ให้เปื่อยมากนะคะจะให้กรุบๆกรอบๆค่ะ ค่ะหลังจากนั้นพี่ตุ๊กก็จะเอาพริกชี้ฟ้าใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ค่ะเราก็จะคนใบโหระพาให้สุกทั่วถึงนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือของเราค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเราก็เตรียมปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวละค่ะเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือเมนูอร่อยอร่อยกับข้าวบ้านๆของเราค่ะ พร้อมทานเลยค่ะเพื่อนๆเมนูนี้ทำทานง่ายๆนะคะเมนูอร่อยของเราจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากันค่ะหรือจะทานกับขนมจีนก็ได้นะคะเพื่อนๆทานกับอะไรก็อร่อยค่ะกับข้าวทำเองฝีมือเราค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เอาละค่ะทุกคนได้เวลาชิมแล้วค่ะ มาค่ะมาชิมคำแรกแหกหมานมากินแกงเผ็ดหมูใส่มะเขืออร่อยอร่อยกับพี่ตุ๊กเด้อค่ะพี่น้อง รสชาติอร่อยค่ะเข้มข้นค่ะ อร่อยจนวางช้อนไม่ลงเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กทานกับขนมจีนนะคะเลยไม่ได้ถ่ายขนมจีน ให้เพื่อนๆชมค่ะกลัวคลิปจะยาวนะคะแต่ว่ายังไงก็อร่อยค่ะทำสุดฝีมือค่ะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆของเราค่ะ เมนูบ้านๆอร่อยค่ะเมนูแบบนี้นะคะใครที่ชอบทานแกงกะทิก็ลองทำทานดูนะคะทำง่ายๆค่ะ สำหรับวันนี้พี่ตุ๊กก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะทุกคนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ